รักแท้เหมือนวิญญาณ รู้ว่ามีแต่ไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้เห็นสักทีหนึ่งเสน่ห์แรงนะครับคนที่โสดเนี่ยจะมีคนที่เข้ามาหาเข้ามาพัวพันเข้ามาให้ดูใจเข้ามาให้เลือกมากมายช้ำนะครับหรือดวงแตก สวัสดีครับผมครับเจอกันอีกแล้วนะครับก็ เดือนมีนาคมละนะครับเดือนแห่งความรักเดือนที่แล้วกุมภาพันธ์เพิ่งผ่านไปนะครับมีทั้งคนที่ สมหวังมีทั้งคนที่ผิดหวังนะครับก็ แสดงความยินดีด้วยกับคนที่สมหวังนะครับส่วนคนที่ผิดหวังเนี่ยเราไม่ต้องเป็นกังวลครับนะครับอย่าเพิ่งเสียกำลังใจนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องความรักล้วนๆนะครับก็จะมี3ราศีนะครับที่จะเด่นในเรื่องความรักนะครับ ราศีแรกนะครับ ก็เรียกว่าเป็นราศีที่ พ้นห้วงทุกข์แห่งความรักดีกว่า นะครับก็ได้แก่ราศีธนูนะครับเนื่องจากว่า ปีที่แล้วนะครับทั้งปีเลยนะครับ จริงๆก่อนหน้าปีที่แล้วด้วยเนี่ยราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่ช้ำรักมากๆนะครับเพราะว่าอะไรครับตามกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์เนี่ยมีราหูนะครับโคจรมาเล็งรัก ซึ่งราหูเล็งรักเนี่ยเขาเรียกว่า ดวงช้ำนะครับหรือดวงแตก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ซึ่งการเล็งการอะไรพวกนี้นะมันจะเกี่ยวกับข้องโดยตรงกับเรื่องของความรักและคู่ครอง นะครับก็ทำให้ ทั้งปีนะครับปีที่แล้วนะครับของชาวราศีธนูเนี่ยมีแต่ความระทมทุกข์นะครับแต่ข่าวดีก็คือว่าตอนนี้นะครับราหูได้ยกออกไปแล้วนะครับจาก ที่มาเล็งรักเราเนี่ยไม่เล็งละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่ง เก่าๆที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นความที่เราไม่ ขับข้องใจนะครับความเสียใจ ความ ไม่ถูกใจนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยจะหมดไปนะครับต่อไปนี้ก็จะมีแต่ความที่มีแต่ความสุขความสมหวังในเรื่องของความรักและคู่ครองนะครับเพราะหนึ่งเป็นหนึ่งใน12ราศีที่ถือว่า มีโชคทางด้านความรัก นะครับ ราศีถัดไปนะครับ ที่จะ มีโชคในเรื่องของความรักและคู่ครอง ก็คือราศีพิจิกครับ ราศีพิจิกเนี่ยนะครับก็มีราหูนะครับมาเล็ง ลัคนาซึ่งการมาเล็งลัคนาเนี่ยมีผลกระทบทางตรงในเรื่องของคู่ครองนะครับทางโหราศาสตร์ ถ้าเป็นราศีอื่นๆนะครับเขาก็จะเกรงกลัวกันมากที่ดาวราหูมาเล็งนะเพราะว่าการที่ราหูมาเล็งเนี่ยนะครับ เสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุรานี่ก็คือดาวราหูพวกนี้คือเกณฑ์เขาเรียกว่าเกณฑ์พินทุบาท นะครับคือดวงช้ำดวงแตก แต่มีข้อยกเว้นอยู่หนึ่งราศีก็คือคนที่เกิดราศีพิจิก เวลามีราหูมาเล็งรักเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าได้ เป็น กีตะองค์เกณฑ์นะครับซึ่งเป็นเกณฑ์พิเศษเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับเป็นเกณฑ์ที่ให้คุณกับเจ้าชะตา นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่า นับแต่นี้ต่อไปเนี่ยคนที่เกิดราศีพิจิกนะครับคนที่มีลัคนาอยู่ราศีพิจิกนะครับก็จะ มี คนที่โสดก็จะมีโอกาสมีคู่ครองมีคนเข้ามาให้เลือกมีคนโหเต็มไปหมดเสน่ห์แรงนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คนที่โสดเนี่ยเสน่ห์แรงมากๆนะครับจะมีคนเข้ามาให้เลือกหาดูใจกัน หัวบันไดไม่แห้ง ขณะที่คนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับคนที่มีสามีมีภรรยาอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะ ได้รับ ลาภผลจากคู่ครองนะครับเป็นลาภไม่ใช่ก้อนเล็กด้วยเป็นลาภก้อนใหญ่นะครับมีโอกาสที่จะได้รับบ้านรถยนต์อสังหาริมทรัพย์จากคู่ครอง นะครับ เลยต้องเตือนนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วว่า คุณ ก็จะมีเสน่ห์แรงอีกเหมือนกันนะครับต้องระวังเรื่องมือที่3เพราะอะไรครับเพราะว่าตามดวงแล้วเนี่ย คุณต้องเลือกแล้วล่ะว่าถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีเรื่อง ที่เกี่ยวกับเรื่องเพราะเรามีคู่ครองเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่มีเรื่องเกี่ยวกับมือที่3มีอะไรที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยเราจะต้องได้นะครับลาภผลจากคู่ครองของเรานะครับมาให้บ้านให้รถให้อสังหาริมทรัพย์ให้ ทรัพย์สมบัติให้ต่างๆนะครับถือว่าให้คุณกับเราหรือไม่งั้นเนี่ยแต่ถ้าเรา ไปอีกมุมนึงนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้สิ่งพวกนี้ เรากลับได้คู่เพิ่มมาเป็นลาภ เพราะเนี่ยก็คือต้องเตือนคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ และอีกหนึ่งราศีนะครับที่จะมีโชคนะครับในทางด้านความรักก็คือ ราศีสิงห์ครับ ราศีสิงห์เนี่ยนะครับก็คือดาวพฤหัสเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมเนี่ยนะครับจะโคจรขึ้นไปเล็งลัคนานะครับดาวพฤหัสเป็นดาวที่ให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทายได้เลยครับทางโหราศาสตร์เนี่ยสามารถทำนายได้ว่า เราจะมีคนนะครับคนที่โสดเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่เข้ามาพัวพันเข้ามาเสนอตัวนะครับให้เราพิจารณา มากนะครับซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยน่าจะอยู่ในแวดวงสังคมนะครับอยู่ในแวดวงการทำงานที่ทำงานเพราะเนี่ยพยายามอย่าเก็บตัวนะครับถ้าเราเป็นคนโสดนะครับราศีสิงห์เนี่ยเราจะต้องออกไปสู่สังคมนะครับไปพบปะผู้คนนะครับไปพบปะไม่ใช่ว่าเวลาเราอยู่ที่ทำงานเนี่ยเราแอบอยู่มุมๆเงี้ยไม่เป็นที่พบเห็นนะครับไปครับไปเจอคนที่ไหนบริษัทมีงานเลี้ยงมีงานอะไรพวกนี้ไปครับช่วงนี้เป็นโอกาสของเรานะครับที่จะพบเนื้อคู่ แต่ที่คนที่มีคนที่คบหาดูใจกันอยู่แล้วดูใจกันมาปีแล้ว2ปีแล้ว3ปีแล้ว ปีนี้แหละครับมีโอกาสสูงว่าได้ลั่นระฆังวิวาห์แน่นอนนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยที่โคจรมาเล็งนะครับราศีสิงห์เนี่ยนะครับจะให้คุณกับราศีสิงห์ นะครับให้คุณโดยเฉพาะในเรื่องของ ด้านความรักคู่ครองโดยเฉพาะ นะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ3ราศีนะครับที่ จะ มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะมีโชคนะครับทางด้านของความรักนะครับก็ได้แก่ราศีธนูราศีพิจิกและราศีสิงห์นะครับทีนี้เพื่อนๆราศีอื่นเนี่ยไม่ต้องไป เสียกำลังใจหรือน้อยใจนะครับไม่ต้องไปลำพึงลำพันว่าเมื่อไหร่จะเจอรักแท้นะครับประมาณแบบรักแท้เนี่ยเหมือนผีรู้ว่ามีจริงแต่ไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยเห็นนะไม่ต้องไปคิดมากอะไรเรื่องตรงนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วที่เราดูเนี่ยเราดูในภาพกว้าง นะครับเพราะเนี่ยในรายละเอียดเนี่ยยังพูดถึงเนี่ยเราดูแค่เรื่องของลัคนา เป็นเรื่องเดียวเป็นเรื่องหลักแล้วก็ดูไปถึงความรักแต่ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีดาวอื่นที่มาเกี่ยวข้องอีกหลายดวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดของดวงเนี่ยถ้าเกิดมีใครสนใจนะครับอยากให้ผมดูในรายละเอียดให้เนี่ยสามารถจะ inbox เข้ามาได้นะครับผมก็จะพยายามตอบนะครับในทุกๆคนที่ inbox เข้ามานะครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ